สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนพวกไอคอนแจ้งเตือนพวกแบตนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เปลี่ยนแบบนี้นะครับ เปลี่ยนพวกนี้นะครับเนี่ย เสียบให้มิดอะไรแบตกูเหลือน้อยเล่นทั้งวันนะสัตว์พวกโค้ดระบบมันนะครับ รวมกระทั่งตรงหน้าแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยครับ ก็หาโค้ดกันเอาครับ มันอยู่ในนี้อยู่ที่เดียวกันนะครับหูหนวกอะไรครับ กูไม่บอกอะไรเนี่ยครับ ก็ตามนี้ครับ ก็ง่ายๆครับ เอาไว้เฟดผ่าน CWM ครับ อันนี้คลิปนี้มันจะต้องที่ผมทำลงไปนี่ส่วนมากก็ต้องเฟดผ่าน CWM นะครับ ก็การกระทำมีความเสี่ยงนะครับ ก็ให้เรา decompile UI แล้วครับ ใช้ APK นะครับ decompile system UI แล้วครับ พอ decompile system UI เสร็จมันก็จะได้แฟ้มมาเนี่ยครับ แฟ้มเนี้ยครับ เนี่ยครับ ก็กดเข้าไปแก้ครับ RES ครับ แล้วก็เข้าไปที่ volume นะครับ อ่านถูกป่ะไม่รู้ครับ ตกอังกฤษด้วย volume นะครับ volume นี่ครับ volume TN ครับ volume TH นะครับ อยู่ล่างๆครับ ลองเลื่อนดู มันต้องมีทุกเครื่องครับ เครื่องไหนที่เป็นภาษาไทยครับ เนี่ยครับ volume TH นะครับ ทันไหมครับ น่าจะทันอยู่นะครับ ไม่ทันก็ย้อนดูใหม่ครับ volume TH ครับ อยู่ที่ steering ครับ steering อะไรครับ ก็ไม่ยากครับสำหรับคนเนี้ยครับ พวกนี้ครับ ถามเสมออัตโนมัตินะครับ เราจะเปลี่ยนอะไรก็พิมพ์ไปครับ ส่วนพวกแบตมันจะอยู่ตรงไหนว่าเนี่ยครับ พวกแบตครับ โค้ดแบต เห็นไหมครับ แบตเตอรี่มันหมดชาร์จสัก40วะอะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ Phone battery low Subtitle เนี่ยครับ แล้วก็ Network การเรื่องเครือข่ายอะไรครับ ก็ปรับไฟหน้าจอนี้อะไรก็มันเปลี่ยนได้หมดแล้วครับ อยู่ที่เราจะตั้งชื่อมันนะครับ ตรงนี้ก็ battery low Subtitle นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียบให้มิดก็จะเป็นอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เสียบให้มิดก็อยู่ตรงนี้ครับ แบตเตอรี่อะไรกูรู้น้อยก็นี่ครับ เล่นทั้งวัน ก็ ลองไล่ๆดูครับ ก็อยู่ในโค้ดนี้เนี่ย โค้ดเดียวครับ มีโอกาสแล้วครับ ผมก็เดี๋ยวทำเป็นคลิปลง YouTube มาเลยก็ได้ครับ ก็ขอบคุณใครที่ติดตามนะครับ ก็เครื่องบินตกหูหนวกอะไรนี่ก็ใส่ไปครับ เตือนทำไมครับ ก็ส่วน มันแก้ได้หมดนะครับช่วงนี้ มาเพราะมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็น save หน้าจอนะครับ ของผมเวลากด save หน้าจอมันก็จะบอกว่า save แล้วนะมึงอะไรเนี่ยครับ ครับ กู save ไม่ได้ว่ะเวลามัน save ไม่ได้มันก็จะบอกอะไรนะครับ แล้วก็แก้ครับเลือกที่จะแก้เอานะครับ แล้วเราพอแก้เสร็จแล้วก็กด save ข้างบนนะครับเนี่ยกด save ข้างบนนะครับ นะครับกด save ข้างบนไปครับ ไม่มีอะไรยากครับ แค่นี้เองแล้วก็กลับมาครับ กลับมาเข้า APK Toy แล้วครับ APK Tool นั่นแหละ Tool นั่นแหละแล้วแต่คนจะเรียกครับก็กดเข้าไปครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็จากนั้นเราก็กดไปครับ recompile ครับ recompile เสร็จมันก็จะขึ้นแฟ้มให้แฟ้มหนึ่งนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปอีกทีนึงครับ แฟ้มใหม่ที่ได้มาครับ แล้วก็ไปทรายมันครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ลองไปทำกันดูนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ